สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตย ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม การแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสาม ล่มเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยื่นโดยสสพรรคร่วมรัฐบาล ยื่นเองชงเองคว่ำเอง งานนี้ไม่เชี่ยจริงทำไม่ได้ ไอ้บรรดาเหล่าเชี่ยทั้งหลาย งานนี้ต้องบอกว่าเชี่ยจริงๆจ้า ในที่สุดพญาวรนุชหรือพญาเฮียก็ปรากฏตัวขึ้น ณรัฐสภาเกียรติกาย สสรัฐบาลร่วมกับ สองร้อยห้าสิบ สว ล้มร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับพรรคร่วมรัฐบาลยื่นเอง หลังประเมินม็อบหมดแรงแล้ว งานนี้ ประชาชน โดยขบวนการนักศึกษานักศึกษาประชาชน หลังผลักดันเรียกร้อง เงื่อนไขการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญของข้อเรียกร้อง มาวันนี้ล่มสลายเสียแล้วความหวังนั้น เมื่อความหวังในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนนั้นล่มสลาย หลัง สองร้อยห้าสิบ สวร่วมกับสสพรรคร่วมรัฐบาล ล้มร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว ด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบเพียง สองร้อยแปด เสียง มีสส สองร้อยหก บวกกับสวเพียงสองราย ขณะที่มีสวเห็นชอบให้แก้ไขเพียงสองรายเท่านั้น งดออกเสียงถึง เก้าสิบสี่ ราย และไม่ประสงค์จะลงคะแนนถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย โดยที่วันนี้ สสพรรคร่วมรัฐบาลหายหัวกันทั้งหมด รวมทั้งสสฝ่ายค้านบางส่วน นายจตุรนต์ฉายแสงบอกว่าต้องจดจำจารึกใครไม่โหวตให้ต้องจารึกชื่อเอาไว้ แล้วคิดบัญชีในการเลือกตั้งครั้งต่อไป งานนี้ประชาชน ถูกสบประมาทถูกตบหน้าครั้งยิ่งใหญ่ ม็อบประชาชนข้อเรียกร้องเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหมดหวังแล้วหรือ หรือเราจะต้องอยู่กับรัฐธรรมนูญคสช.รัฐธรรมนูญฉบับมีชัยที่แก้ไขไม่ได้แบบนี้ ไปชั่วกัลปวาสาน หรือประเทศนี้ มันจะต้องเป็นเขตกักกันกาลานิเซียชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลนและชั่วโหลนอย่างนั้นหรือ เมื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ได้ เมื่อใดที่ราษฎรรู้สึกว่าใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเปลี่ยนแปลงรัฐบาลไม่ได้ เมื่อนั้นราษฎรย่อมใช้สิทธิแห่งการปฏิวัติเพื่อปลดหรือขับไล่รัฐบาลนั้นเอง หรือไม่มีทางเลือกอื่น การโหวตในสภาวันนี้ตอกย้ำว่าสวชุดนี้เป็นอุปสรรค และการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะสำเร็จยากถ้าเราไม่ถอดอาวุธที่คสช.ใช้สืบทอดอำนาจ ซึ่งล้วนสัมพันธ์กับสว จะต้องยุบวุฒิสภาให้เป็นสภาเดี่ยวให้ได้ ปฏิรูปศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ ยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ ไอติมพริษฐ์ได้นำเสนอเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ยิ่งชีพไอรอบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญยกนี้จบที่วาระสาม เรามาไกลขนาดนี้ก็ดีเหลือเกินแล้ว พักแป๊บหนึ่งแล้วมาเริ่มยกใหม่เชื่อสิยังมีอีกหลายยก ใครพร้อมเริ่มยกใหม่แล้วกันบ้างนะยกมือขึ้นลุย ไอลอบอกว่า สิบหกเดือนแห่งฟาร์มศูนย์เปล่า เล่นปาหีสามครั้ง ยื่นเองชงเองคว่ำเอง ไม่ใช่มึงนักเลงพอแต่มึงเฮี้ยวงเล็บสสรัฐบาล แฮชแท็กประชุมสภาแฮชแท็กแก้ไขรัฐธรรมนูญ งานนี้ตบหน้าประชาชนชาติใหญ่ทีเดียว The Standard ได้สรุปว่า มติรัฐสภาคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ประชุมรัฐสภาได้มีการลงมติ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามด้วยวิธีการขานชื่อรายบุคคล ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ สองร้อยแปด เสียง ไม่เห็นชอบ สี่ เสียงวงเล็บสวทั้งหมด งดออกเสียง เก้าสิบสี่ เสียง ไม่ประสงค์ลงคะแนน หนึ่งร้อยสามสิบหก และมีสวเห็นชอบเพียง สอง เสียง จากที่ต้องการถึง แปดสิบสี่ เสียง สรุปสาระสำคัญของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่มีสรุปสาระว่าให้มีการเลือกตั้งสสรมาจัดทำรัฐธรรมนูญ ไม่ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภา เราจะไปดูรายละเอียดกันจากไทยรัฐออนไลน์ ไทยรัฐออนไลน์นำเสนอว่าจบสภาโหวตคว่ำวาระสาม สวแท็กทีมทำแท้งแก้ไขรัฐธรรมนูญ ได้เสียงเพียงสองเสียงจากสว หลังถกเดือดเก้าชั่วโมงเต็มงัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญมัดทุกทาง สวพลังประชารัฐหายอื้อไม่ร่วมโหวตลงมติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ที่ประชุมร่วมรัฐสภาที่มีนายพรเพชร วิชิตชลชัยทำหน้าที่ประธานที่ประชุม ได้มีการลงมติวาระสามของร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติม ด้วยการขานชื่อสมาชิกที่มีอยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน มีผลปรากฏว่ามีสสเห็นชอบ สองร้อยหก สวสอง รวมเป็น สองร้อยแปด เสียง ไม่เห็นชอบ สสไม่มี สวไม่เห็นชอบ สี่ ราย รวม สี่ เสียง งดออกเสียง สสสิบ ราย สวแปดสิบสี่ รวม เก้าสิบสี่ เสียง ไม่ประสงค์ลงคะแนน สสเก้า สวหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก เสียง ดังนั้นที่ประชุมร่วมรัฐสภาเห็นชอบไม่มากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งสองสภา หรือ สามร้อยหกสิบเก้า เสียง ดังนั้นที่ประชุมจึงมีมติไม่เห็นชอบร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่จุดๆๆพศจุดๆมาตรา สองห้าหก เพิ่มเติมมาตรา สิบห้าทับหนึ่ง ออกใช้เป็นรัฐธรรมนูญ จากนั้นนายพรเพชรสั่งปิดการประชุมและนัดสมาชิกให้มาประชุมเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด มีนาคม เพื่อพิจารณาพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอกฎหมายและพระร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติพศ และร่างพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดพศ ร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดและร่างพรบวิธีพิจารณาคดียาเสพติด ทั้งนี้การออกเสียงวาระสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญปรากฏว่าสวสองร้อยห้าสิบคนนั้นเสียงส่วนใหญ่ออกเสียงไม่ลงคะแนนและงดออกเสียงมีสวเพียงสองคนคือนายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ และนายพิสาร มานวพัฒน์ เป็นสวสองคนที่ลงมติเห็นชอบ ขณะที่ นายดิเรกฤทธิ์เจนคองธรรม นายแพทย์พลเดชปิ่นประทีป นายไพฑูรย์หลิมวัฒนา นายเสรีสุวรรณพานนท์สวสี่ท่านลงมติไม่เห็นชอบ ทั้งนี้ตามร่างรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกกำหนดว่าการออกเสียงวาระสามต้องได้รับการเห็นชอบจากสว ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามหรือแปดสิบสี่เสียงจากจำนวนสองร้อยห้าสิบเสียงแต่การออกเสียงดังกล่าวได้คะแนนไม่ถึงเกณฑ์ทำให้ร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าวไม่ผ่านความเห็นชอบ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเป็นที่น่าสังเกตระหว่างการขานชื่อเป็นรายบุคคล นอกจากสสภูมิใจไทยที่ walk out ออกจากห้องประชุมหมดแล้ว ในส่วนของสวหลายคนก็ไม่ได้อยู่ร่วมโหวตในห้องประชุมด้วย หรือคนที่อยู่ในห้องประชุมก็จะใช้ขานชื่องดออกเสียงและไม่ประสงค์ลงคะแนนเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับสสพรรคพลังประชารัฐหลายคนก็ใช้วิธีการไม่อยู่ร่วมโหวตในห้องประชุมเช่นกัน มีเพียงสสฝ่ายค้านและสสพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นที่ขานชื่อเห็นชอบกับการลงมติให้แก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสาม อย่างไรก็ตามมีสสเพื่อไทยหลายคนที่เป็นกลุ่มของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เช่นนายการุณโหสกุลสสกทม นายจิรายุทธห่วงทรัพย์สสกทม นายชวลิต วิชยสุทธิ์สสนครพนมถึงจะอยู่ในห้องการประชุมแต่ใช้วิธีเงียบไม่ยอมขานชื่อลงคะแนนอะไรเลย เนื่องจากสวและสสหลายคนเกรงจะมีความผิด ถูกเอาผิดกรณีไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ในเรื่องราวดังกล่าวนายจตุรนต์ฉายแสง อดีตรองนายกอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวง ได้ให้ความเห็นในเรื่องราวดังกล่าวว่าสสที่ไม่ร่วมโหวตในวาระสามเป็นการทำลายตนเอง ไม่ยอมยืนยันอำนาจนิติบัญญัติ กรณีนายไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคประชังประชารัฐ เดินเสนอยติให้เดินหน้าตามระเบียบวาระการประชุมเพื่อลงมติในวาระสามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างการขานชื่อให้ลงคะแนนเป็นรายบุคคล นอกจากสสพรรคภูมิใจไทยและชาติไทยพัฒนาที่ walk out จากห้องประชุมหมดแล้วสวหลายคนไม่ได้อยู่ร่วมในห้องประชุมด้วย หรือคนที่อยู่ในห้องประชุมก็ใช้วิธีการขานงดออกเสียงหรือไม่ประสงค์ลงคะแนนจำนวนมากเช่นเดียวกับสสพลังประชารัฐโดยมีเพียงแต่สสฝ่ายค้านและประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่เท่านั้น ที่ขานชื่อเห็นชอบกับการลงมติให้แก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสาม แต่ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่า มีสสฝากฝ่ายค้านหลายคนที่ถึงมาประชุมก็ใช้วิธีเงียบ ไม่ยอมขานชื่อลงคะแนนอะไรเพราะเกรงจะมีความผิดถูกเอาผิดกรณีไม่ปฏิบัติตามคำวินิจฉัย ศาลรัฐธรรมนูญ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีได้ทวีตข้อความความเห็นถึงกรณีดังกล่าวระบุว่า ได้ข่าวว่ามีการขู่ว่าจะใช้ปปช.เล่นงานสสที่ลงมติเห็นชอบคือใช้ทุกวิถีทางทำลายรัฐสภา แต่สภา ตกลงเดินหน้าลงมติวาระที่สาม และการลงมติเป็นเอกสิทธิ์เป็นการยืนยันอำนาจของรัฐสภาสสที่ไม่ลงมติคือสสที่ไม่ได้ทำหน้าที่ไม่มีความกล้าหาญเพียงพอ วงเล็บ ดังนั้นประชาชนควรจดจำชื่อเอาไว้แฮชแท็กประชุมร่วมรัฐสภา เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประวัติศาสตร์ต้องจดจำจารึกเอาไว้ว่า วันนี้ยื่นเองชงเองเสนอเองคว่ำเอง ไม่เฮี้ยจริงทำไม่ได้วรนุชเรียกพี่งานนี้ รังสิมันต์โรมโพสต์ว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่ผ่านเพราะได้เสียงเห็นชอบจากสวเพียงสองจากที่ขั้นต่ำต้องได้แปดสิบสี่ และได้เสียงเห็นชอบไม่เกินกึ่งหนึ่งเพราะพรรคภูมิใจไทยและพรรคการเมืองซีกรัฐบาลหลายพรรคไม่ยอมโหวตให้ อุตส่าห์ทำร่างรัฐธรรมนูญด้วยกันมาตั้งนานใช้งบประมาณไปมากมายแต่กลับมาเลื้อยออกแบบนี้น่าผิดหวังจริงๆในที่สุดผลการโหวตการแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามก็ออกมาแล้วครับ มติเห็นชอบจากที่ต้องการอย่างน้อยสามร้อยหกสิบเก้าเสียง ผลคือมีผู้เห็นชอบเพียง สองร้อยแปดเสียง และจากที่ต้องการสวอย่างน้อยแปดสิบสี่ผลคือมีสวเห็นชอบเพียงสองเสียงเท่านั้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทั้งภาคประชาชนและสสฝ่ายค้าน ร่วมกันผลักดันมาไม่ต่ำกว่าครึ่งปีถูกคว่ำลงโดยการเอาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญวงเล็บ ที่ไม่ว่าอย่างไรผมก็ยืนยันว่าไม่มีทางทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นโมฆะได้ มาเป็นเหตุอ้าง เสียงส่วนใหญ่ในสภาให้เบี่ยงไปงดออกเสียงไม่ลงคะแนน หรือไม่ก็หายหน้าไปเลย ไม่กล้าแม้แต่กระทั่งยอมรับตรงๆด้วยตัวเองซ้ำว่าไม่ต้องการ ให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญ น่าผิดหวังแทนประชาชนนับแสนที่ออกมาต่อสู้เรียกร้อง และอีกนับล้านที่เฝ้าคอยความหวังของพวกเขาต้องพังทลายด้วยน้ำมือของคนบางคนที่อ้างว่าเป็นผู้แทนปวงชน ยิ่งกับบางคนที่ประชาชนไม่ได้เลือกมาด้วยซ้ำไป ในเรื่องราวดังกล่าวได้มีคนมาให้ความเห็นว่า โดนมันแหกตาลดความกดดัน ม็อบถ่วงเวลาเอาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสภาแล้วค่อยๆไล่จับแกนนำเข้าคุกสุดท้ายโดนมันคว่ำไม่ให้แก้กูวินคนเดียวแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องแก้ม็อบก็โดนจับขังคุกหมด งานนี้ความคิดพวกมันวงเล็บสวบวกสสรัฐบาลโคตรเลวระยำเลย เราเริ่มใหม่ได้ทุกครั้งที่แพ้ โคตรผิดหวังจริงๆอุตส่าห์ทางตารอดูผลโหวตง่วงก็ง่วงสุดท้ายก็โดนคว่ำ พวกเราทั้งหลายจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้หรือ คนเหล่านี้เสียชาติเกิดมาก เสียดายที่เกิดมาและอยู่มานานขนาดนี้ไม่ได้สร้างอะไรให้ชาติบ้านเมืองเลยนอกจากความชิบหาย ตามคาดเพราะผู้มีอำนาจไม่ยอมให้แก้สร้างกับดักกลไกทางการเมืองไว้แน่นหนาแบบนี้ ระบบรัฐสภาถึงทางตัน มีแต่ประชาชนต้องสู้ด้วยตัวเองถ้าไม่สู้ก็เตรียมอยู่ขุดไส้เดือนกินก็แล้วกัน เปิดสภาไปก็เท่านั้นคำตอบก็รู้ๆกันอยู่รัฐบาลชนะเห็นเห็นสสฝ่ายค้านลงถนนสู้เคียงข้างกับประชาชนยังจะรู้สึกดีกว่าอย่างน้อยก็ไม่ทิ้งกับประชาชน และประชาชนที่เลือกคุณมา เพื่อไทยจำนวนไม่น้อยที่ไม่กล้าโหวตไม่กล้าแสดงตนคุณกลัวอะไร ประชาธิปัตย์ยังกล้าโหวตเห็นชอบเช่นนายจุรินทร์และสวนายนวรัตน์ ยื้อเวลาให้ครบวาระเลือกตั้งใหม่ร่างรัฐธรรมนูญอะไรค่อยว่ากันใหม่รัฐบาลหน้าก็แล้วกัน ส่วนสวก็อยู่ให้ครบห้าปีเอาไว้เลือกนายกไปก่อนเหมือนเดิมแกนนำก็จับให้หมดแค่นี้เดี๋ยวก็ฉีดวัคซีนกันแล้วบริหารประเทศง่ายนิดเดียว ในที่สุดก็เป็นรัฐล้มเหลว อาร์ ไอ พี ไม่มีวิธีไหนหรอกที่จะทำอะไรได้วิธีการเดียวคือกำจัดมันออกไปจากโลกหรือทำให้มันหยุดหายใจเท่านั้นเพราะมันไม่ยอมเสียผลประโยชน์อะไร พรรคพวกของมันต้องรักษาอำนาจไว้ให้นานที่สุด สภาก็แค่ปาหี่จำอวดของจริงต้องเห็นเลือดเห็นเนื้อ ต้องลงทุนลงแรงด้วยเลือดด้วยเนื้ออย่างนั้นหรือ เยี่ยมเลยครับได้เวลาเมียนมาโมเดลแล้วในเมื่อหาเสียงเอาไว้ไม่ทำตามก็เจอกัน ในเมื่อปิดทางออกเราก็จะหาทางออกจากทางที่ปิดนี่แหละ ไม่แปลกใจเลยค่ะไม่งั้นประเทศไม่มาถึงจุดนี้หรอกจิตสำนึกคนมันหายไปหมดแล้ว ต้องหาวิธีแก้ไขตะถุนสองร้อยห้าสิบตัวนี้เถอะค่ะ แล้วทำไมตอนแรกไอ้สวะมันบอกว่าใครลงมติวาระสามทำผิดรัฐธรรมนูญ แล้วอยู่ดีๆไอ้สวะฟันเหลืองกับลำสามร้อยหกสิบองศามาเสนอยติให้ลงวาระสาม เหล่านี้มันเล่นเกมอะไร นี่แหละครับไอ้พวกนี้มันเชี่ยวชาญในเกมที่มันเดินไว้ไม่ว่าเป็นการยื่นอาศัยมือของศาลรัฐธรรมนูญ กฎหมายโจรองค์กรโจร เมื่อใช้โจรถือกฎหมาย ก็เป็นกฎโจร แล้วโจรถือปืนมาบังคับคนดีให้ทำตาม วันนี้จะบังคับคนดีประชาชนในประเทศนี้ให้ยอมสยบเป็นทาสต่อไป ความหวังในการแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญในระบบรัฐสภาวันนี้ต้องล่มสลาย ทางออกทางเดียวประชาชนต้องแสดงพลังอย่างแข็งขันชัดเจนว่ากูไม่กลัวมึงกูไม่ยอมมึงและกูไม่ยอมจำนน ดูพม่าเป็นตัวอย่าง พม่าโดนยิงตายทุกวันวันนี้ตายเป็นร้อยศพยังเดินหน้าออกมาไม่เกรงกลัวลูกปืน เพราะเขาต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วคนไทยประชาชนชาวไทยล่ะ เราต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้หรือไม่อย่างไร หรือเพียงพอใจเพียงแต่ไปยืนเข้าแถวรอรับเศษโปรยทานพลังประชารัฐ ที่เขาจะโปรยเงินให้วันละสิบเก้าบาทสิบเจ็ดสตางค์แล้วพึงพอใจ จะยอมอยู่กันแบบนี้แบบไร้อนาคต จะยินยอมให้ลูกหลานไปเป็นแรงงานขายแรงงานในประเทศพม่าในอนาคตหรือประเทศกัมพูชา เราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆหรือ ถามใจตัวเองว่าจะทำอย่างไร การเปลี่ยนแปลงไม่สามารถได้การด้วยการร้องขอมีแต่ต้องลงทุนลงแรงด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยชีวิต หากต้องการให้ชีวิตลูกหลานในอนาคตที่ดีกว่า ต้องลงทุนต้องลงมือ ดูประเทศเมียนมาดูความกล้าหาญของพวกเขาเหล่านั้นแล้วถามใจตัวเองว่าเราจะปล่อยให้ประเทศและอนาคตของลูกหลานเป็นแบบนี้จริงๆหรือ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ แก้รัฐธรรมนูญโดยสส พรรคร่วมรัฐบาล ยื่นเองชงเองคว่ำเอง ไม่เฮี้ยจริงทำไม่ได้นะ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่ง กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆ ทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศร กดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศร เลือกประเทศที่ท่านพอใจ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศ หากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ หนึ่งพันแปดร้อย คลิปของช่องข่าวนี้ วิธีการง่ายที่สุดคือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ เพียงเท่านี้ คลิปล่าสุดมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ หนึ่ง กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวา เวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่สอง สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกใครพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
เอ่อจะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมี
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่าประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ